สวัสดีครับพี่จอมโหดครับ
สวัสดีครับ
ไฟต์นี้ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ช่องเจ็ดสี
ครับ
นะครับป้องเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ
ครั้งที่สี่
ครับ
นะครับสามครั้งที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
ก็สามครั้งที่ผ่านมาก็ป้องกันแชมป์กับเอ่อวัชรพล อองลี แล้วก็เขี้ยวครับ
ครับก็ป้องได้ทั้งหมด
ครับผม
นะครับแล้วเข็มขัดเส้นนี้นี่พี่ชิงจากใคร
ชิงจากวันฉลองครับ
วันฉลองเพื่อนรักของพี่นะ
ครับ ครับผม
นะครับหลังจากนั้นก็ป้องมาได้ถึงสามครั้ง
ครับ
นะครับไฟต์นี้ป้องกับโชคพันล้าน
ครับ
นะครับเจ้าปังตอเคยต่อยกันยังพี่
ยังครับ ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยน้องเขาตัวใหญ่มากพี่วางเกมยังไงดีครับ
ก็ ต่อยตามสไตล์ครับ เตะขาต่อยหมัดครับ
อืมก็คือตามสไตล์เราเลย
ครับ ตามสไตล์ครับ
นะครับเตะขาต่อยหมัดเตะซ้ายต่อยซ้าย
แต่ช่วงนี้ก็จะมีปล้ำมีอะไรด้วยครับ
อืมก็เน้นปั้มด้วย
มีปล้ำด้วยครับ
นะครับโปรแกรมการซ้อมครับไฟต์นี้เป็นไงบ้างพี่เช้าทำอะไรบ้างเย็นทำอะไรบ้าง
ก็เช้าก็หนักไปเล่นไปที่เล่นเวทมากกว่าครับ เล่นเวทแล้วก็ช่วงเย็นก็มาปล้ำมาหนักกันปล้ำมากกว่าครับ ช่วงเย็น
ก็คือโปรแกรมเช้านี่จะเน้นเรื่องเวทเรื่องวิ่งพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ใช่ไหมวิ่งวันละกี่กิโลพี่ตอนเช้า
วิ่งแปดโลเก้าโลครับ ไม่เยอะครับ เดี๋ยวไม่มีแรงซ้อมตอนเย็น
อ่าก็คือวิ่งเอากล้ามเนื้อ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็เย็นมาปั้ม
ครับ
ปั้มใครบ้างครับไฟต์นี้
ปล้ำกับประกายเพชรแล้วก็ฝรั่งแล้วก็โกมินครับน้องๆครับตัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับ
ครับก็มีคู่ปั้มอยู่ที่นี่
ครับ
นะครับก็มีฝรั่งแล้วก็มีปากกายเพชรโคมินพวกเนี้ยนะ
ครับ
ไฟต์นี้นี่ซ้อมมานานขนาดไหนครับ
ก็เกือบเดือนครับ ยี่สิบห้ากว่าวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันประมาณนี้ครับ
เร่งเต็มที่เลยเหรอพี่
เต็มที่ครับ แล้วมาเร่งอีกทีนึงก็อีกสองอาทิตย์
อ๋อประมาณสักสิบสี่วัน
ใช่ครับ
แล้วก็ซ้อมเก็บมาเรื่อยๆ
ครับ
ประมาณสักยี่สิบห้าวัน
ครับ
นะครับผมดูเนื้อตัวเลยครับโอ้โหเนื้อตัวดีมากเลยนะนะครับพี่ศึกษาเทปโชคพันล้านแล้วเป็นไง
ก็น้องเขามีเข่ามีเตะอะไรมีจุกจิกครับ ก็น้องเขาไฟนี้น่าจะเต็มที่ครับ เข่าน่าจะเต็มที่ครับไฟนี้ครับ
ครับผมแล้วก็เรื่องอัดฉีดครับทางเสริมพรวิวัฒน์นะครับเป็นไงบ้างอัดฉีดมาขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ
ก็ขั้นต่ำก็มีให้อยู่ครับสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับ แล้วก็ทนายต่อยอีกก็สี่ห้าหมื่นครับ
อืม ก็คือสองหมื่นขั้นต่ำ
ครับ ครับผม
อืม แล้วก็มีใครอีกไหมพี่
ก็หมดแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ
อืมโอเคครับอ่าอยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างพี่
ก็ขอให้แฟนๆด้วยช่วยเป็นกำลังใจด้วยกันครับผมไฟต์นี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
อืมครับจอมโหดเต็มที่เต็มถังนะ ครับตอนนี้เราอยู่กับโชคพันล้านครับผมเป็นไงบ้างน้องชายพอรู้ว่าจะได้ชิงแชมป์กับพี่จอมโหดตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับ
อืมตื่นเต้น
ครับ
เพราะว่าประสบการณ์พี่เขาก็เยอะ
ครับ
เขาป้องกันมาได้ทั้งหมดเนี่ยสามครั้งแล้วนะครับเรามาชิงครั้งที่สี่เป็นไงบ้างไฟล์นี้เตรียมตัวยังไงบ้างน้องชายก่อนจะไปชิงแชมป์
ก็ตั้งใจซ้อมครับ
ตั้งใจซ้อมนี่ซ้อมมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
ก็สามอาทิตย์ครับ
สามสัปดาห์นี่คือเร่งเต็มที่
ครับ
ใช่ไหมแล้วโปรแกรมเช้าทำอะไรบ้าง
ซ้อมหนักครับ
หนักเช้าวิ่งมันเช้าวิ่งกี่กิโล
ประมาณสิบสองกิโลครับ
สิบสองกิโลนะแล้วเย็นน่ะ
เย็นก็วิ่งยี่สิบนาทีก็กระโดดเชือกอีกประมาณยี่สิบนาทีครับ
แล้วเตะเป้าอะครับเตะเป้ากี่ยก
เก็บก็สิบยกครับ
ยกละกี่นาที
ยกละสี่นาทีครับ
สี่นาทีสิบยก
ครับ
โอ้เตะเยอะมากเลยนะแล้วปั้มอะ
เยอะมากครับ ปั้มก็สามสิบนาทีครับ
สามสิบนาที
ครับ
นะครับคู่ปั้มนะครับมีใครบ้างไฟนี้
ก็มีชัยล่ามีวัชรพลครับ
วัชรพลชัยล่าช่วยลงนวมได้ไหมมีใครบ้าง
ก็มีพระจันทร์ฉายครับ
ใครนะ
พระจันทร์ฉายชัยล่า
พระจันทร์ฉายชายล่า
ครับ
ช่วยลงนวม
ครับ
โอ้นี่คุณเอามวยซ้ายมาช่วยเลยเหรอ
ครับ
ก็ทั้งทวนเชิงแล้วก็ลงนวมช่วยกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมซ้อมมาเต็มที่ก็ประมาณสักสองอาทิตย์
ครับสองอาทิตย์ครับ
นะครับร่างกายทั้งตรงนี้เป็นไงบ้างน้อง
ก็เต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยเดี๋ยวขอดูนี่นี่เนื้อตัวเออเนื้อตัวใช้ได้เลยนะนะครับอัดฉีดแล้วครับมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็
อัดฉีดเท่าไหร่
มีจากลูกพี่น่าจะประมาณห้าหมื่นครับ
เสียแก่แก่ขั้นต่ำห้าหมื่นแล้ว
ครับ
นะครับและคนอื่นอีกอะ
ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ครับ
นะครับชนะก็ค่าตัวรับเต็มอีก
รับเต็มครับ
นะครับถ้าชนะไปนี้เนี่ยเป็ดเต็ดต้องเหยียบเหยียบสองแสนน่าจะได้
สองแสนได้ครับ
เออปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วน้อง
ปีนี้ยี่สิบสามแล้วครับ
ยี่สิบสามนะครับ อยากจะบอกอะไรพี่จอมโหดไหม ฝากสารไปถึงพี่จอมโหดหน่อย
ก็บนเวทีทำให้เต็มที่ครับ ข้างล่างก็พี่น้องกันเหมือนเดิมครับ
อ่าบนเวทีนี่คำว่าพี่น้องไม่มีนะ
ไม่มีครับ
แต่ข้างล่างนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะครับ บอกอะไรแฟนๆหน่อยน้องชาย
ก็ฝากแฟนคลับ พี เค ทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับโชคพันล้านครับ อาทิตย์นี้จะหนักจะเต็มแน่นอนครับ
อ่าน้ำหนักเหลือกี่โลเนี่ย
ประมาณสามโลครับ
สามโลกว่าๆสบายๆนะครับผมอ่ะนี่ครับเนื้อตัวดีมากๆครับโชคพันล้าน